สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญมาให้รับชมอีกเช่นเคยนะครับ จะเป็นเหรียญของพ่อร5นะครับ ชนิดบาทหนึ่งนะครับสำหรับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ บางทีอาจจะตัดต่อหรือว่า ทำไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งจะหัดทำนะครับ ก็พยายามผมก็พยายามศึกษาอยู่ หลายๆอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะสร้างขึ้นมา เยอะมากแล้วก็มีหลายรศนะครับ เป็นเนื้อเงินแท้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะมีคำว่า สมเด็จ พระปรมินทร มหาจุฬาลงกรณ์นะครับ ด้านล่างจะเขียนคำว่า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านซ้ายมือจะเขียนว่ากรุงสยาม ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเขียนว่ารัชกาลที่5ใต้ด้านล่างก็จะเขียนว่าบาทหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ตราโล่หรือตราแผ่นดินนะครับ เป็นด้านบนก็เป็นรัศมีเปล่งแสงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่ เหรียญรุ่นนี้นะครับน้ำหนักผ่านใช้นะครับจะอยู่ที่ 14.8.9 ถึง 15.1 นะครับ บางทีก็อาจจะบางเหรียญก็จะเกินนี้นะครับอันนี้เหรียญที่ผ่านใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าสภาพยังสวยครับ น้ำหนักก็เลยค่อนข้างยังอยู่ดูเต็มนะครับ ขอบเฟื่องก็สวยชัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้สร้างขึ้นมา มีรศและไม่มีรศนะครับ เหรียญที่มีรศก็จะเริ่มจาก120นะครับ จนมาถึง126นะครับ แล้วก็มีตัวหาง่ายหายากตามลำดับ ราคาแพงก็เช่นกันครับขึ้นกับ การหาของตัวเหรียญนะครับ อย่างเช่น121เนี่ยครับจนมา126นะครับ หรือว่าที่ไม่มีรศตามเหรียญนี้นะครับ ไอ้ที่ไม่มีรศเนี่ยครับ ผลิตในรศ195นะครับแล้วไม่มีรศนะครับ ส่วนราคาที่แพงนะครับก็จะเป็นเหรียญรศ120นะครับเป็นตัวหายากนะครับ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ที่มีรศนะครับมันจะมีตัวเลข ตีตอกอยู่ตรงใต้ฐานคำว่าบาทหนึ่งนะครับ ตรงที่ดาวชี้ให้ดูเลยนะครับ จุดนี้นะครับ มันก็จะเป็น จุดบอกว่า เป็นรศอะไรเลขอะไรนะครับ เผื่อจะเจอเหรียญแพงและเป็นราคานะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ